ขอเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องสบายอะไรที่ใจของเราเป็นเรื่องที่ คนที่ไม่มีความกังวลเป็นเครื่อง นำพาให้เกิดความไม่สบายใจ จึงมักจะได้ คิดพูดทำอะไรแล้วจะมีความสุขไปด้วย เพราะมีความเอิบอิ่มปิติยินดีกับสิ่งที่ตนได้ทำแล้วมีความสุข เหมือนสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ เสด็จไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านปัญจศาลา ซึ่งในวันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์ที่มีการแจกจ่ายสิ่งของแก่พวกเด็กๆมารก็ดลใจ สิงใจแก่ พวกชาวบ้านที่มีศรัทธา ไม่ให้ทำบุญตักบาตรต่อพระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จไปด้วยบาตรเปล่ากลับมาด้วยบาตรเปล่ามารก็ได้ ช่องโอกาสก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับแล้ว ได้ทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เสด็จกลับไปใหม่ เพื่อที่จะได้เปิดใจให้กับชาวบ้านทำบุญ พระองค์ก็ล่วงรู้ว่ามารผู้มีบาป ได้ทำเช่นนี้ พระองค์จึงไม่เสด็จไป ตามคำทูลของมาร และพระองค์ก็ได้ตรัสต่อมารเกี่ยวกับเรื่องการขัดขวางการบิณฑบาต พระองค์ก็ตรัสว่ามารขัดขวางตถาคตไม่ประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญแล้ว มารผู้มีบาปท่านเข้าใจว่า บาปย่อมไม่มีย่อมไม่ให้ผลแก่เรา อย่างนั้นหรือ พวกเราไม่มีกิเลสเครื่องกังวลอยู่สุขสบายจริงหนอพวกเราจักเป็น จักมีปิติเป็นภักษาดุจเทพชั้นอภัสสรฉะนั้น มารรู้ ว่าพระองค์นั้นได้ล่วงรู้จึงได้หายตัวไปในครั้งนั้น ซึ่งเรื่องตรงนี้พระพุทธองค์ก็ได้ นำมายก ตรัสถึงสิ่งที่มารดลใจไม่ให้คนทำบุญต่อภิกษุสงฆ์แล้ว ได้เห็นถึงความชัดเจนว่า ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลใจอยู่ตรงไหนก็สบายจริงหนอ ยิ่งมีปิติความเอิบอิ่มจากการเข้าอยู่ ประพฤติปฏิบัติในเรื่องของ การมีสมาธิ โดยเฉพาะการมีองค์ฌานอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีความสุขเหมือนกับ เทพ ชั้นอภัสสรที่มีความสุขด้วยอำนาจของฌาน เป็นอาหารก็คือความเอิบอิ่มและสุขกายสุขใจ ไม่มีเครื่องกังวลเสียดแทงใจ เรื่องของความสบายใจก็ต้องมีการ ทำใจเป็นที่ตั้ง แล้วก็ฝึกยับยั้งชั่งใจให้ถูกต้องตาม วิถีทาง สบายใจไม่ห่วงติดบ่วงเวร สบายเย็นเป็นสุขหมดทุกโศก สบายดีมีใจไม่สกปรก สบายอกยกใจให้หายห่วง สบายจังนั่งเดินดำเนินงาน สบายนานฉันดื่มปลื้มในสวง สบายหนอพอใจไม่มีห่วง สบายสวงล่วงไฟ เย็นใจเอ่ย สบายใจไม่ห่วงติดบ่วงเวร คือถ้าเราไม่ไป ผูกเวรผูกความอาฆาตความเบียดเบียน ความโกรธต่อบุคคลอื่น เราก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องกลัวกับการที่บุคคลจะเป็นศัตรูกับตน แม้คนเหล่านั้นเขาจะเป็นศัตรู แต่เขาก็ไม่มากล้ำกลายกับตนได้ เพราะใจเรา ไม่ไปก่อร่างสร้างกรรมเวร ไม่ติดบ่วง ติดกรรม ติดบาป ที่อยู่ในใจให้เป็นเครื่องทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา จึงสบายใจ สบายเย็นเป็นสุขหมดทุกโศก เหมือนกับเราได้ดื่มน้ำแล้วกระหายแล้วคลายความหิว ความกระหาย กินข้าวคลายความหิว เหมือนเจ็บป่วยได้ไข้ กินยารักษาโรคแล้วได้หาย ความหมดทุกโศก ในเรื่องของจิตใจก็เช่นเดียวกัน ถ้าทำใจให้เย็น อยู่อย่างสบาย ความทุกโศกอะไรที่ประดังเข้ามาจากตาได้เห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้น ก็จะไม่มากล้ำกลายในสภาวะจิตของตนได้ แต่ก็ต้องมีการฝึกมีสติยับยั้งชั่งใจให้ถูกต้อง รับรู้อารมณ์พิจารณาให้เห็น สบายดีมีใจไม่สกปรก ถ้ามีใจที่ดีเหมือนกับน้ำที่ใส ไม่สกปรก เหมือนกับเราได้มองไปที่น้ำใสได้เห็นหอยปูปลาก้อนกรวดอยู่ ใจเราถ้าได้มีการฝึกสมาธิ มีสติดี เมื่อใจไม่สกปรกจากเครื่องเศร้าหมองที่เข้ามาในช่วงของเวลา ที่เราเผลอสติก็ตาม ตรงนั้นแหละเราจะเรียกว่าสบายดีจังเลย ดีจัง สบายอกยกใจให้หายห่วง บางเรื่องบางเรื่องบางประการ ที่มีความทุกข์หนักอกหนักใจ ที่คำพูดว่ายกอกออกจากภูเขา คือบางครั้งมันหนักอกหนักใจ พอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง กับสิ่งที่เห็นว่าควรที่จะปัดเป่าออกไป พอมันคลายมันก็ยกใจออกจากอกออกออกจากยกอกออกจากภูเขา ไม่ต้องมาห่วงพะวงหน้าพะวงหลัง จะสบายอกต้องยกใจให้ถูกยกใจให้เป็นความหายห่วงก็จะไม่มี ถึงจะมีแต่ก็เบาบาง สบายจังนั่งเดินดำเนินงานต้องทำให้สบายใจอารมณ์ให้ดี นั่งเดินยืนนอนกินดื่มทำพูดคิด ทั้งกายวาจาและใจมันก็จะสบายจัง นะไม่ทุกข์ไม่ร้อน ทำใจสบายๆคำพูดภาษาใหม่เรียกว่าทำใจชิวๆสบายนานฉันดื่มปลื้มในสวงสบายนานที่เราได้ดื่มกับความเอิบอิ่มและความสุขที่ปลาบปลื้มอยู่ในสวงคือทำแล้วตัวเองมีความสุขทำแล้วตัวเองรู้สึกว่า เย็นกายเย็นใจทำแล้วรู้สึกว่า ไม่เดือดร้อนตนและผู้อื่นเรียกว่าสบายนานสบายหนอพอใจไม่มีห่วง เรื่องบางอย่าง ตัดกังวลได้ก็สบายหนอ จิตใจก็จะดีความคิดอ่านก็จะถูกต้อง แล้วยิ่ง เราประพฤติแบบไหนอย่างไร ก็จะเป็นในทางที่คิดดีทำดีพูดดีก็จะเป็น เรื่องของการสู่สถานที่ดีกับสิ่งที่ชอบได้ถูกต้องนั่นเอง สบายสวงโล่งไฟใจเย็นใจเอ่ยไฟที่สุมสวงก็สบายสวงเมื่อยกออกจากจิตใจ ก็จะเย็นใจเย็นกายความเอิบอิ่มปีติ ความอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจเหมือนดังอาหาร ของพวกพรหมชั้นอภัสระ ที่มี องค์ฌานองค์ฌาน ก็คืออำนาจของสมาธิเมื่อเราจิต ตั้งมั่นดีสติปัญญาเกิดตรงนั้นแหละเราก็จะเกิดความว่าสบายใจไม่ห่วงติดบ่วงเวรสบายเย็นเป็นสุข หมดทุกโศกสบายดีมีใจไม่สกปรก สบายอกยกใจให้หายห่วงสบายจังนั่งเดินดำเนินงาน สบายนานฉันดื่มปลื้มในสวงสบายหนอพอใจไม่มีห่วงสบายสวงโล่งไฟเย็นใจเอ่ยขอความ สบายอกสบายใจของการ เดินยืนนั่งนอนดื่มทำพูดคิดของทุกท่านจงเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ขอ ธรรมวินัยนี้จงมีผลแด่ทุกท่านในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม